สวัสดีก่อนสวัสดีกันตัวหายเลยความรู้ควานเพลงตึมตึมลุกเก้เก้ไดเก้ตึมสบายดีปตาลุงพบพ่อกับเจนนี่อีกแล้วเจนนี่น้อยอยู่โรงหมอ่ำา โรงพยาบาลจ้าบอกว่าลุงคือนี่เป็นไข่อีกแล้วตอนแรกว่าพาไปหาหมอหยุหมกเศร้าแล้วโาบเนาะแต่ว่าเป็นกลับมาติดออ๊ะีวเดี๋ยวเอันนี้ว่าเต้นๆตอันนี้มีตีด้วยตีก็เต้นด้วยตีด้ด้วยด้ เย้ยมาตรวจไม่ห้องหมอเล่าเวียดพี่ได้ลอง,งมองพอเป็นมาอะลรเนาะตอนนั้นพอมามันไี้ดุกมากปาดหน่ยมาเลยเป็นไข่กนมาไข่สูงแล้วก็มีเดือดคาวลายแล้วก็ขอ้อพจนอักเสบไปซะเนาะสามยางนี่แหละมีเดือดมีคาวลายแห้งมเดือดคาวพันก็เลยเอา เอายา,สายใส่ในนั้นในน้ำเกลืออะไรกับคนเสียบเจาะเลือดเนาะเจาะเลือดที่นะีน่ wrote, เดี๋วก็หาเอ็นหาเส้นเนาะหาเส้นี่นี่เคนกับนี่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 โมเอาบุญบ้างไฟเซลเซียตัวมาพาลูกมาหาหมอนอนนลงหมอพี่เนาะกดแล้วเพื่อนพี่น้องก็น้ำเกลือไปเลยเนาะหากระเบิดลงมาฮอตสองร้อยมล ประมาณสามโมงเกือบสี่โมงคุณไปกักเนาะแต่เดยให้ยทางพอเพิ่นเมื่อก่อนเมื่อกี้นี้เป็นเมทิโนยให้ยพอเพิ่นเมื่ออันแจกน้ำเอ้บบึกดึงเหรอบ่ดึงเมื่อพอเป็นแจกน้ำดีดูแจกเครื่องแจกของก่อนเนาะแต่เมื่อจุดบางไฟที่เพิ่นโบซ้าในวัดนัแถบอยู่สองคนกับเจนี่ผมไม่รู้ว่าสิได อยู่ใส่น้ำคงน้ำเกลือแล้วไป้องกิวนว่าซิมาตรวจคือแบบน้องบิวรี่เนาะตรวจแต่ซักยาว่าจังไรนะแต่เอาอยาบ้างยาให้กินเท่ากับเมื่อเฮือนเท่าสินะแต่ว่าอันนี่คนตรวจเห็นไข่ยังไเพิ่นต้องใส่ยานในน้ำเกลือหนึ่งสองสาม อย่าแต่มวนคนดึงนะไว้จะนะนะน้แ m เลยอ่ะแมมดมัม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 มเป็นดิหมูอาบุญว่งไฟโตมาใส่น้ำเกลือบริจีนตัวเป็นไข่เซยแดบกัอมวลบัเชือน้ำหมูอ๋อเห็นน้ำถ้วยกินดิมได้เลยรด้จะกินอิมแล้วเขา นี่ก็เป็นม e ือบุญบ e ้างไฟบ้านโคกเลอนี่เก็บไม้ใส้นๆเก็บไม้ใส่นี่พอเตรียมไปซื้อถั่วมาให้ไหมซื้อบวงมาให้ไหมซื้อเข่ากองใหม่ด้วยเพราะว่า วันแรกวันมาตัวแล้วก็มากินขาอยู่เฮือนภา่ในพรอขาเศ้าเพิ่นนะนะตกกากากๆกากกๆกๆกากก็กคอเลยขาอเกาคอเลาวกบะปุกสงอย อีกสามสี่หา้าโอ้โหเสืบอบที่นี้มาแต่เส้าคนเราเป็นไปเลยมันัภายในผนังไฟกับป้าปีนี่เนาะหุ่น,ช,นชิมวนคกนักเจ๊เกลือเจ๊กองการู้กลัวอยู่พวกีนคลิปสาวบุญเมื่อกี้นี่คนได้นนได้ได 10เมษายนชมนเชิงเฉยๆเลยนะเนาะคนลายคักขนาดด้ยปีนี่นะมัน,น,น,นอื่นม่นไกลแต่กับคนบอกกลับมาเบิงบ่งบนมองไฟจากไทยก็ได้เนาะลูเต่าผู้ที่เป็นเพจง,งาน่เบียยอยู่ฝั่งไทยเป็นกรกลับมาดิดมาอย่างเนาะมาเยี่ยมมายามบ้านก็ได้ในอ้วนอ่ะเงินในเออเปิวมีน้องเพิ่ม พากันเฮ่บุญลองไฟเชลเซลอยู่คนมาต้องข่าเสื้อก่อนเนาะเดินมาแต่ตอนนั้นมาเศร,ร้าแล้วเพคนกามาแต่ฟังไทยเพคนก็มียาข่าเสื้อให้กินน้ำหาเมื่อ,อน,น่นนะเนาะกินหาเมื่อกินก่อนเขา่ากินแล้ำมิตอยากห่ายานแะล้วคนกินงำงมงมงมงำงมงม นี่เป็นอย่งเด้เป็นไม่้องอพดอมดินพ่อเพิ่นบบให้แลดวก็พ่อเพิ่นบาดึงทาน้ำเกลือเนาะพกขาบนไหว้ข้างให้ดูแค่นี้เดนเจ็บคนป่วยมาห้งหมออยู่เพื่อนคือว่าเพื่อนีใครเป็นยังเจนเลยจาพรุงทุจ้าตะมันตะมันตะมนเนี่ยอเิง Bing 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 คนคนเคยไปเคยคานเคยยังมาเลยอโอ้โหโดยเนาะทัดภาพมามื่อนี้เพิ่นกนอนเล่ปลาลุงเหยื่เพิ่นนอนเพิ่นกหายอันเอยู่มากินนี่หายอยางนอนนอนเพิ่นถอ,อดแล้วไม่ไปนอนนาะถอดน้ำเกลือเลยเพิ่นใส่ประมาณสามร้อย ประมาณครึ่งนึงนี่แหละเพิ่นก็ถอดออกแล้วเนาะคิงเพิ่นก็เย็นปานน้ําวยอันเือหัวเนาะหัว่มแต่ว่าคิงเพิ่นนี่กระตนี่เย็นแล้วเพิ่นก็ได้ว่าให้ใส่ครึ่งนึงเนาะเพิ่นก็ได้ถออกแล้วไปพี่น้องกับน้องชิเพิ่นให้แน่เนาะเพิ่นว่าโอเคแล้วเพิ่นว่าใส่ได้ครึ่งนึงก็โอเคนะออกเลยินะตอนแรก่คิดว่าใส่เบิรดดอพอเพิ่นมาเอาเนาะ แต่ว่ามิตูก็ลังออกเมาเอ้ยบิวท่างสาวคู่โทรมาบอกกับว่าเอ้ยบิวเป็นไข่เนาะมามาหับเอาไว้ในเด้อแบบเม่เอ้ยว่บเป็นชงมาเนาะผูกประคองมาหับลูกในเด้อก็เลยมิตูก็ลังมาใกล้ชอวโรงเรียนเลยมาหับเอ้ยบิวแล้วก็ดจะมาหับมาล่องเจนน,นี่แบบในเนาะเพิ่นเอาบุญตัวแบบเอาไข่ใช่ไหมเกิดเมื่อไปหน้องเอ้ย น,นอนนอนถามพ่อทูมีตู้มาเอาอยูอ่เนาะทํากระเตียงนเยงนาะมาแจกน้ํา่วัดพแหละตอนแรกพอสิทานั่งาน้องจินนี่เบิดน้ําเกลือแล้วก็เมื่อพากันเมือเนาะทใจเพิ่นก็ได้ว่าบ่เป็นยังให้เมื่อแจออกเครื่องซาเนา,มมานะเพราะว่าอีกอย่างทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ซื้อซอยน้ํามาแล้วนะเฮ็ดทานแล้วเฮาก็ต้องได้เมื่อแจอกเนาะแล้วก็เมื่อเอาต้น แฮไว้พี่น้องดูว่าบ้องไฟเฮนําเนาะเพิ่นก็ทังแฮบดแฮบวดตอนนี้3:00นแต่ว่าสายเพิ่นน่ะสิเมื่อบ่ทันเนาะสิเมื่อทันก็ทันมาจุดบ้งไฟ้กเป็นยงไว้พี่น้องลูกดีกว่าเนาะก็บ่ได้ปวดบ่ได้ยังลตื่นได้หตื่น้อ่านะเดี๋ยวมมา đây được có, mà, con. Ừ, ừ, ừ. Già bà rồi bạn trong cái gì không mhmm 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 mhm mhm em, mhm mhm kín mhm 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 ăn mhm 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 ăn

เสาแดงคือกันเลยตัวนี้เมันยันก้นมันลนุกนะตัวนี้เวลาน้องม่งใส่เราใส่เพียงหนึ่งซองเด้อเลย,ยใส่กัำลังเนาะไม่ก็จนมองเลยโอเคแต่เสาแดงบางวม่จ่ายเงินเพิ่นก่อนโอเค <Okay. S 1> <Okay. S 2> บ้านนี้ก็ไปเอายามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปไปลองจ่ายเงินเพิ่มอีกนนเนาะห้าแสนห้าพันกิี๊ดย,ยาน้องจงีนี่กินเสาแดง พองกับพองมันไปซื้อเมื่อหม่เป็นผ้าเป็นเสะกิบโมงจะได้นอนคืนนะเนาะมาคนเดียวนึงมามือเดียวเครื่องเต็มโต๊ะแล้วเต็มที่นอนเลยรอให้ทั้งประตูมาหาบบานตื้อตื่นตืสบายดีเด้อปาดุงเบ้อสบายดีบัวหน้าแม่กะหน้าตาลำคำเคียดตากเลดว่านี่ซิวขค้ืเต็มเบิไม่รอตากเลดอัน เห็นปะปะเห็นว่าเมตตาหายได wow> ้เป็นหายได้เป็นหายคนหน่อยได้งั้นเนาะรอประตูกำมปตู้มาครับก่อนแปล้วเอ้ยบิวตี้เป็นไข่เอ้ยก็เป็นไข่น้องก็เป็นไข่ตู้ตู้กีบัสิธาทั้งพอพุ่มมากเพื่อนเนาะ พอดีเวิดน้ำเกลือพอดีด้วยถ้าพอกผนมาแต่ผลปดก่อนให้มือจะไม่ตู้ด้วยบาดไม่ตู้ด้ออกมาเอาลูกสาวกกเลยน้ำไม่รำด้วยจนนี่รำจังเลยผมมีคีมทานี่เจนนี่น้อยนอนหากระต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเ่ะเอไปจะขอบปะ เมื่อกี้นี่ก็เห็นผู้บ่าวเอ้ยบิวเห็นไหมม่้ยตัวว่าเอ้ยบิวมาเข่าหุ้งมอคือกันท้าเบียท้าเบียผู้บ่าวเพื่อนอยู่ข้างในอยู่เลยไม่ไปดอยเห็นดู อู๋ว่าก็เป็นไข่ด้วยอุตสาหก็เป็นไข่ด้วยนั่นวะจีมันบ่ไอเบียก็เป็นไข่อู๋ว่ในโรงเรียนเพิ่นปื้มคักขนาดเลยมักเทาเบียมักเทาเบียเออจ้ะนานมาแต่จีนานมาแต่จีนี่ ชาวนิกรพ่าขีดตาได้กับมาด้วยเขียนคิวหน่นองนอนหรือซำบดีนนระแวงลูดูยันดูยันดูเป็นไข่แมนบอลหน่งวิวอนาเจนิสแมนบลไปดูมาเร็วมาเร็วมาเร็วสวัสดีกอนสวัสดีกัน ตูหายยเลสวัสดีป้าลุงก่ então, อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีไข่ก่อนสวัสดีแม่หนูสวัสดีเฮียสวัสดีประตูนี่ประตูนอนเห็นพวกคุอาเจ้าเขาห้องมอ่ะขนะดเท้าเวียเจ้าไปเบิ่งได้ไหมไปไปเยี่ยงผัวไปไปไปนีฟพาไปเบิ่งไปยนี้ยเดี๋ยวมาหาเนี้ยถ้าแบบเป็นไข่นะลูกตัวกันเป็นไข่นึ่งเป็นไข่นึ่งเออไปจ้า cái thảo là mùa mưa là vàng giờ Anh ở nơi sài ấy xài I'm bọn biển hình ảnh thảo biển hình ảnh đọc thảo luôn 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 luôn

Sao cô hết này, Bye lu. View, bye đi. View bye. Bye bye con. Bye bye con. Ăn một tí nhỏ. Tí nhỏ, tí nhỏ. bye Bye. ไปไปลยไปลูกไปจะบอกสักคู่ว่าจะเป็นไข่นะฮะเออแต่ว่าสักคู่วิวเป็นไข่เชี่บอเวทตัวสักคู่แจักจต่เมื่อวัยจักมีบุญมันีนะฮะบอ ตัวสาวคู่นะนี่บโมเมนตัวสาวคู่บอกอีกีบอกน้อง่อยาโบเจ็บเจ็บบอกน้องในมือเลยมือมือเงินเลยกินยังเด้อโอ้พูนต้องให้ประตูพูนแล้วพูกหันตั้มตาแว่นพูกมองเลยอมมองนะ มึงหันะเบ็ดนะโอ้ยเมยเาหรอฮะต้องฉีอใส่กี่นิ้นเลโอต้องขับรถไปพ่นอีกบนมาพี่อีกออบนวงกลมเลยบอใช่บอเงาจะบมองดูหัวจับมอนบอชื่อกินยาเรือมื่อหรยออืเก็บเอ้าไหนอกไม่หนอกอุ๊ปอุ๊มวนบอแบบงเนียนมือได้เอมวคักเนาะเม่์วาเห็นจับยังจับมือกันวงกลมบอ 10 uhm, Mẹ à, đi à, ăn em vào đi nè. ăn pasta biet rồi say mẹ phăng này quá. 1, 2 3, 4, 4 5 6 7 8 9 10, 10, 10, 10. Okay. mẹ bài chích hãy hay là lai lót vậy. Yeah. Mì pasta nha mẹ ăn, mẹ đừng Anh đi theo anh, nó cọp nè, ยมีซิตยูอันอันนอันมีอย่างนี้อันให้ฟังหลายในวันนี้นะอันมีสีอย่างนี้เสือนะไปดูมันจันวันยังจันเอ่นมันอ่นกับอืนกับประเดิเห็นเพื่อนว่ายูเพิ่หยุดยินสาร์ันต่าว เดือนนื้อป okay, ีนึงมีจักเดือนองเดือนบบเอนสิบสองสิบสองลูกบบเอนสองเดือนอ่ะเด้ไม่ไม่ถามใหม่เด้อปีนึงมีจักเดือนสเดือนโอเคอ่านเลยหนึ่งอกกินเอายากกินไม่เื้อให้กินอนนะอ่านไหอ่านเอกก่อนอนนึง่เฮ้ยเขาคือเเห็ดไปแล้ว

เาไม่ชงไม่ชงน้องกินนี่ไปหาไม่ถูกกันปลาลูกสาวซื้อชีสกันเงือบแล้วไปจั๊กเมนบ่ตัวทึ่งนี่ตัวลูกไม่ยัค่ะแมนยูตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้อันนี้มีชีดบอเอาเวอร์ซีอัน เออะไรนะเอดว้าว้ากับใจแม่ไม่ม um. okay. uh, like, like, ่ okay. ื่อให้กินหนหนาพี่แม่บอกมเอเาเงินใจคนกับใจนําเงินกโอเคเอากินมโนนามไปดิวถาประตูแล้วิวดิวถาประตู้กินมนหา chị bao năm khi mua kìa bao kín thả con un này vô tiệm khen bạn này lo nằm cần xin nằm Mẹ, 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 mẹ sang này tôi đấy tôi đi đâm, đâm này, à, ừ, đôi, đi đầm đầm đi sao chiều nè tôi đấy xiêng ừ

จ้าผีรูเจ้าผิวรูเลยมาพี่เรามาฟังนี่ขับเกยใจแล้วแม่ขับใจลูกคือกัรแล้วลูกได้ระไสีุงโอ้ได้ยอนน้องแกงยดสีูเเพิ่นมาถ่ายสยนังมาคนมงคือจุ่มแน่

จะยดบ่กัรัูกกันแตะลุงนี่อืออู้อะไรๆอย่ของปาลุงมากินน้ำนี่เอออะไรๆๆอยู่ให้นองกระยางน้ำผ่านนี่อานี่เราลิ้นแล้มไม่อะกัดอู้หอนเด้กคนตัวน่ชิดลวกปากเลยเหรอเอ้าเยอะนะฮะอาไหมเอาไหมชิชูใช่ไหมชิชูใช่ไหมอน่ยไหมูแกบาม่น้ำใช่กูเด็ไมเลยมน้น้ำของพ่อเตียงนะพี่

ปลาคิวเจ้าดึงแดนรถบัวบานนี่นะจะดึงแดนบัวหรือว่าจะเราดึงให้เจ้าฮะเราดึงให้เจ้าเราดึงไงฮะเรานี่ยบอกคือเนาะว่าวิวดึงแดนโอ้ยนะวิวดึงแดนวิวเงินคนนีใส่แบบนี้เนาะวิวอย่าเห็ดเดือดเด้ออีดาอย่าเห็ดแบบนี้เด้อไม่คิดแม่กินนู่นอ่ะมิสเกอกนัมตำรวจจับปีเห็นพ่อเห็นแม่เห็นมีตู้พอตู้ใช่ไตำรวจจับไปไปชงเขาช่งนั่งดูใจเด็ก อยู่ในคุกไปจ้ะอือจัะตำรวจจับไปอยู่ชายบุเห็นพ่อเห็นแม่แม่ตามหาลูกกับบุเห็นบาทนี้บุเห็นหลักเลยเบือมันไมเคยอยู่ดูพ่อแล้เ่นเอว้ยงแปลกมข้าหูแลใจด้ว่ขาหูแลเขาจังดึงให้มันนะ

สิคอยบรลุบริสังมันะนจอพวกอันคายบางวะเนี่ยแตเดียวหากัจองหัวีลงไปมึงเดจ้องนอกีคือบริเวณบรเวณัม่จังกันไปเกาะเร็วเลยชิดตากับมหาอยู่ยักุบยังไรกิบบริเวณตากหัมยังียนีงาเลมันนี้ิวเ้อตื่นด้เจ้า かわいいメるン。